Kick.
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เจี๊ยบก็มาทักทายจ้า ข้างหลังนี่เป็นอันห้องเก็บของจ้า ห้องเก็บของ อ่า เจี๊ยบมาอยู่ใต้ต้นพลัมจ้า มาอยู่ใต้ต้นพลัม <laughs> สิพามาเบิ่งอันลูกพลัมจ้า ดกเต็มต้นเลย แต่ว่าสิติดลูกบ่นั่นเจี๊ยบบ่รู้ มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า เนี่ย ลูกใหญ่แล้วจ้านี่ ส่ำนิ้วก้อยแล้ว แต่ว่าสิติดเบิดบ่ นี่ เบิ่งเลยจ้านี่ อวยขึ้นเบิ่ง พาเบิ่งจ้า ดกคักจ้า ดกทุกกิ่งทุกงาเลยนี่ เห็นบ่จ้า อวยขึ้นไปสิเห็นเต็มต้นเลย เต็มกิ่งเลย แต่ว่าสิติดบ่ ลมก็แฮงจ้า มื้อนี้เก้าองศา อยู่เมืองอันที่เจี๊ยบอยู่เนาะจ้าเนาะ อากาศเย็น เจี๊ยบต้องใส่เสื้อแขนยาวตลอดเลย นี่จ้า นี่ต้นหนึ่งจ้า นี่ นี่ต้นนี้ หนึ่ง ให้เบิ่งเลยจ้านี่ ถ้าติดลูกเบิดนี่ก็คือสิดีจ้า ปีกายนี่ติดบ่เบิดเด้จ้า ปีกายนี่ร่วงทิ่มหลาย นี่จ้า ลูกพลัม นี่ต้นนี้จ้า ต้นบ่สูงจ้า สูงกับประมาณสามเมตรเนาะจ้าเนาะ นี่ พาไปเบิ่งต้นนี้จ้า ต้นนี้นี่อุ้ย ดกคักจ้า ดก ดกแฮง แต่ว่าอั่นคือสิบ่ติดเบิดดอกจ้า เห็นมันร่วงลงดินแหมจ้า เบิ่งแหน่พู้นน่ะ เต็มต้นเลยจ้า พลัม อันพลัมนี่ต้นนั่นสองต้นอยู่บ้านนี่มันสิบ่เป็นสีม่วงเด้จ้า คันมันสุก มันสิเป็นสีเขียว สุกก็บ่แซ่บจ้า มันนั่น มันหวาน บ่คือจั่งกินอั่นเปรี้ยวๆกินอั่น หน่วยอั่นเป็นสาวอ้อๆ เบิ่งจ้ามันร่วงถิ้ม มันร่วงเดะนี่จ้านี่ มันบ่ติด มันบ่ติดทุกหน่วยเดะ เบิ่ง ดกคักดกแน่ ดกหลายมันก็ร่วงมันบ่ได้ติดเบิดจ้ะพลัม ถ้าเป็นบักไฟบักแงวคือบ้านเฮาคือสิดีเนาะจ้าเนาะ <laughs> เบิ่งแหน่ อวยแปงสีเต็มกากซากเลย โอเคจ้ะ เดี๋ยวเจี๊ยบพาไปเบิ่งผักเนาะจ้าเนาะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งผักเนาะจ้าเนาะ เจี๊ยบก็สิพานี่ แวะต้นสตรอเบอรี่ก่อน สูงงามจ้ะ กุหลาบ เจี๊ยบก็ย้ายออกมาจากในกรีนเฮาส์จ้ะ เอามาปลูก เอามาตั้งไว้ข้างนอก เบิ่งจ้าถั่ว ถั่วมันเป็นเครือขึ้นแล้วจ้าน่ะ พามาเบิ่งถั่วบัดนี้ เบิ่งพลัมแล้วแล้วมาเบิ่งต้นถั่ว อากาศเริ่มร้อนเขาก็ขึ้นเครือ เครือเกี่ยวขึ้นจ้าน้ำหลัก เดี๋ยวแดดเดี๋ยวอั่น บ่แดดอยู่นี่ล่ะจ้า อากาศอยู่นี่ เบิ่งจ้า อันนี้ก็สิเป็นอันมะเขือเทศล่ะจ้า ที่เจี๊ยบเอามาปลูก ปลูกข้างนอกเบิ่งจ้า ก็มาเสียบปลูกไว้มันหลายโพดก็เลยอั่น เอามาอั่นไว้ถ้าให้อั่นมันขึ้นค้างถ้ามัด เจี๊ยบปลูกติดติดติดกันจ้ะ อันใดตายก็แล้วไป อันใดบ่ตายก็ไว้กิน คันเขาสูงก็สิผูกใส่หลักแต่บัดที่นี่จ้ะ ปลูกหลายแนวหลายเจี๊ยบก็หาแนวออกมา นี่บักแตง แตงกวาไทยจ้ะ แตงกวาไทยเจี๊ยบเอาลองมาอั่น เอาออกมา อุ๊ย แตงกวาไทยเจี๊ยบลองเอาออกมาอั่นตั้งเบิ่งจ้ะ เจี๊ยบสิเอาใส่ถุง ถุงตั้งปลูกขึ้น เพราะว่าอั่นเขาเริ่มใหญ่แล้ว เจี๊ยบก็เลยสิปลูกข้างนอกเบิ่ง เจี๊ยบก็มีอั่น เบิ่งจ้ะ เบิ่งพู้นซื้อดินมาไว้ ลังโฟมก็เอาเตรียมออกมาไว้ถ้าอั่นปลูกผักจ้ะ เบิ่งแหน่ นี่จ้ะ ถุงข้าว ถุงข้าว มันเบิดเจี๊ยบบ่ถิ้ม เจี๊ยบสิเอามาอั่นใส่ดินแล้วก็สิปลูกต้นอั่นบักแตงเลยจ้ะ นี่จ้า สวน สวนหลังบ้านเจี๊ยบ เสาตั้งโทรศัพท์ มากับบุดอกไม้พัว มาอยู่หลังบ้านจ้ะ มาเฮ็ดนำสวนงอกๆแงกๆ จ้าก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ เจี๊ยบก็มานั่ง นั่งอยู่เก้าอี้ใต้ต้นอันแอปเปิลจ้ะ อืม ข้างต้นแอปเปิล อยู่ในบ้านเจี๊ยบนี่ล่ะจ้ะ สิมาอั่นพาเพื่อนมาเบิ่งต้นพลัม ต้นลูกพลัม ต้นแตง ต้นสตรอเบอรี่ ต้นถั่วที่เจี๊ยบได้ปลูกเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ กะส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ เจี๊ยบขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า บ๊ายบาย